สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาแดนกาใส นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษา มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอบทเรียนออนไลน์เรื่องโครงสร้างโลก กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 สาระการเรียนรู้ที่ 3 วิทยาศาสตร์โลกดาราศาสตร์และอวกาศ โดยเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยการแบ่งโครงสร้างของโลกและองค์ประกอบภายในของโลก ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครเข้ามากันหรือยังคะ วันนี้อากาศหนาวนะคะ เราจะมาเรียนอยู่ที่ห้องก็สามารถเรียนได้นะคะ จะดูก่อนนะคะว่ามีคนเข้ามาหรือยัง ถ้าเข้ามาแล้วใครเข้ามาแล้วกดหัวใจให้ด้วยนะคะ
ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ฉันนั้นเป็นวานที่เคย ใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
มีหัวใจมาแล้วนะคะ2ดวงเราจะ รอประมาณสัก5คนนะคะ เราก็จะเริ่มเรียนกันแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างภายในของโลกนั่นเองนะคะ เสียงชัดไหมคะ ถ้าชัดกด1ให้ครูด้วยนะคะ ถ้าเสียงชัดนะคะ กด1ให้ครูเลยนะคะ
นานเท่าไหร่แล้วนะที่เราไม่ได้กลับมาเกาะภูเขาไฟโมจิ
สวัสดีค่ะ พรประภา
คิดถึงนายจัง
เราขออนุญาตเธอเป็นนางเอกอีกเรื่องนะ
รออีกประมาณ
หลายเรื่องแล้ว
1 นาทีเราจะเริ่มเรียนกันแล้วค่ะ
แอบเกรงใจแล้วเนี่ย
เกรงใจก็เปลี่ยนบ้างไหมเบื่อเหมือนกัน
เด็กหญิงจิรัสยาก็มาแล้วนะคะ
แงนมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวเหมือนกับเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้นไม่รู้ทำไมเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกันแงนมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวเหมือนกับเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้น
ค่ะก็มา 5คนแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มเลยนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างโลกนะคะ
ไม่รู้ทำไมเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกัน แก้วที่มันแตกอยากจะต่อให้เหมือนเก่ารักที่ปวดร้าวส่งกระทบถึงใจเราหันไปทางไหนก็เจอ
รอสักครู่นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างโลกของเรานะคะ ที่เราอยู่นั้นมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ โลกของเรานะคะ ก่อนอื่นที่เราจะมารู้กับองค์ประกอบของ โลกนะคะ เรามารู้เกี่ยวกับโลกของเราก่อนนะคะ คือโลกของเรานะคะก็เป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งนะคะ อยู่ในระบบสุริยะนะคะ เกิดขึ้นเมื่อ 4,600 ล้านปีที่ผ่านมานะคะ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่นะคะสันนิษฐานว่าระบบสุริยะนี้เกิดจากการหมุนวนหรือว่าของฝุ่นแล้วก็แก๊สในอวกาศเนบิวลานั่นเองนะคะ แรงโน้มถ่วงระหว่างมวลทำให้ฝุ่นและแก๊สนะคะในอากาศเกิดการยุบตัวและรวมตัวจนในที่สุดนะคะ กลายเป็นระบบสุริยะซึ่งประกอบด้วยดวงอาทิตย์และก็ดาวเคราะห์ต่างๆนั่นเองค่ะ สักครู่นะคะนักเรียน สักครู่นะคะนักเรียนมีขัดข้องนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการศึกษาโครงสร้างของโลกนะคะ มนุษย์นะคะได้ทำการศึกษาโครงสร้างของโลกทั้งศึกษา เก็บหลักฐานแล้วก็ทดลองทางวิทยาศาสตร์มากมายนะคะ ซึ่งการศึกษาผ่านหินแปลกปลอมถูกนำพาขึ้นมาบนผิวโลกพร้อมกับนาวานะคะ จากการปะทุของภูเขาไฟนะคะ การขุดเจาะและการสำรวจใต้พิภพนะคะทำให้ทราบว่านะคะ องค์ประกอบภายในของโลกนั้นจะประกอบไปด้วยเหล็กแล้วก็นิกเกิลเป็นองค์ประกอบหลักนั่นเองค่ะ ส่วนการแบ่งชั้นของโลกนะคะ ก็จะวันนี้ก็ขอหยิบยกมา2หลักเกณฑ์นะคะ คือการแบ่งตามสมบัติของคลื่นไหวสะเทือน แล้วก็การแบ่งตาม องค์ประกอบทางกายภาพ แล้วก็ทางเคมีนั่นเองนะคะ ส่วนการแบ่งตามคลื่นสั่นสะเทือนก็จะแบ่งออกเป็น4อย่างก็คือฐานธรณีภาค มีโซเฟีย แล้วก็แก่นโลกชั้นนอก และแก่นโลกชั้นในนั่นเองค่ะ ส่วนการแบ่งตามองค์ประกอบทางกายภาพและเคมีของหินก็จะแบ่งเป็น3ชั้นนะคะ คือชั้นเปลือกโลก ชั้นเนื้อโลก และชั้นแก่นโลกนั่นเองค่ะ เราจะมาดูการแบ่งจากคลื่นไหวสะเทือนกันนะคะ ก็คือ ธรณีภาคนะคะ เป็นชั้นที่อยู่นอกสุดนะคะ มีความลึกประมาณ 100 กิโลเมตรนั่นเองจากผิวโลก ประกอบไปด้วย มีคุณสมบัติที่เป็นหินที่มีคุณสมบัติเป็นของแข็งนะคะ 2คือฐานธรณีภาคนะคะ อยู่ใต้ธรณีภาค เป็นบริเวณที่เคลื่อนไหวสะเทือนนั้นมีความเร็วไม่สม่ำเสมอ ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนเช่นกัน คือส่วนที่เคลื่อนไหวสะเทือนมีความเร็วลดลง แล้วก็ส่วนที่เขตที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ 3ก็คือมีโซเฟียนั่นเอง เป็นชั้นที่อยู่ใต้ฐานธรณีภาคนะคะ เป็นชั้นที่บริเวณคลื่นสั่นสะเทือนนั้นมีความเร็วเพิ่มขึ้นสม่ำเสมอ หินหรือสารบริเวณส่วนล่างของมีโซเฟียมีสถานะเป็นของแข็ง แล้วก็ลึกประมาณ 660 ถึง 2,900 กิโลเมตรจากผิวโลกนะคะ 4 ก็คือแก่นโลกนะคะ แก่นโลกก็สามารถแบ่งไปอีก 2 อย่างก็คือแก่นโลกชั้นนอกแล้วก็แก่นโลกชั้นใน แก่นโลกชั้นนอกก็จะมีอยู่ใต้มีโซเฟียมีความลึก 2,900 ถึง 5,140 กิโลเมตรจากผิวโลก และแก่นโลกชั้นในนะคะก็จะอยู่ลึกประมาณ 5,140 กิโลเมตรนะคะ จนไปถึงศูนย์กลางของโลกนะคะ ต่อไปก็คือการแบ่งตามคุณสมบัติทางกายภาพและทางเคมีของหินนั่นเองค่ะ เราก็สามารถแบ่งได้เป็น 3 ชั้นหลักๆ ดังนี้นะคะ 1 ชั้นเปลือกโลกเป็นเสมือนผิวด้านนอกที่ปกคลุมโลกแบ่งออกเป็น 2 บริเวณนะคะ คือบริเวณเปลือกโลกพื้นทวีป แล้วก็เปลือกโลกใต้มหาสมุทรนะคะ เปลือกโลกพื้นทวีปก็จะประกอบไปด้วยธาตุซิลิคอน แล้วก็อลูมิเนียมนั่นเองค่ะ อลูมิเนียมนะคะ เปลือกโลกใต้มหาสมุทรนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยธาตุซิลิคอน แมกนีเซียมเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และต่อไปนะคะคือการแบ่งโครงสร้างทางกายภาพทางเคมีของหินก็จะแบ่งเป็นชั้นเนื้อโลกนะคะ แล้วก็ชั้นเนื้อโลกก็จะแบ่งไปอีกเป็นชั้นเนื้อโลกชั้นล่าง แล้วก็ชั้นเนื้อโลกชั้นบนนะคะ เนื้อโลกชั้นล่างจะมีสถานะเป็นของแข็งนะคะ เนื้อโลกชั้นบน ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนอีกนะคะ คือชั้นเนื้อโลกชั้นบนล่าง แล้วก็เนื้อโลกชั้นบนตอนบนค่ะ และสุดท้ายนะคะคือแก่นโลกนะคะ อยู่ในระดับความลึกจากผิวโลกประมาณ 2,900 กิโลเมตรลงไปนะคะ แบ่งเป็น2ส่วนก็คือแก่นโลกชั้นนอก แล้วก็แก่นโลกชั้นในนะคะ ตรงนี้จะมีอุณหภูมิที่สูงมากนะคะ อาจสูงถึง 6,000 องศาเซลเซียสเลยนะคะนักเรียน ค่ะ วันนี้นะคะก็นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชั้นโลกนะคะ แบ่งเป็นหลักๆ ถ้าจำไม่ง่ายคือแบ่งเป็นหลักๆก็คือเปลือกโลก เนื้อโลกแล้วก็แก่นโลกนั่นเองค่ะ ก็สำหรับครูในวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็จะมาพบกันใหม่นะคะ ก็ฝากติดตามในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ